คนลืมเกิดย่อมเป็นคนทรยศต่อพ่อแม่พี่น้องเช่นเดียวกับคนลืมตายเป็นคนทรยศต่อตัวเอง มาต่อกันนะครับ EP ที่แล้วเรื่องการเกิดแล้ว EP นี้จะเป็นว่าเกิดเนี่ยมันทุกข์ยังไงเนาะ หัวข้อเกิดเป็นทุกข์ ความเกิดนั้นชาวโลกว่าไม่ทุกข์แต่พระว่าทุกข์และเป็นทุกข์ชั้นหัวแถวเข้าเสียด้วยเพราะเหตุใดจึงว่าเกิดเป็นทุกข์ลองพิจารณาดูบางท่านอธิบายโยงไปโยงมาหลายเงื่อนหลายทางจะให้เห็นว่าทุกข์แต่ความไม่แจ่มเสียมากเห็นจะเนื่องจากเราฟังของท่านไม่เข้าใจนั่นเองเช่นอธิบายว่ามารดาต้องอุ้มครรภ์8 เดือน 9 เดือนอดเผ็ดอดร้อนเดินเหินไปมาลำบากนักดังนี้ อธิบายอย่างนี้จะเห็นว่าผู้เกิดทุกข์กลับเห็นเป็นว่ามารดาเป็นผู้ทุกข์ดูชักจะเขวไปบางท่านเลยไปถึงว่าวันที่เราจะคลอดนั้นญาติพี่น้องต้องวิ่งเต้นช่วยเหลือตัวเป็นเกลียวไหนจะต้มน้ำไหนจะตามหมอฝ่ายผู้เป็นพ่อก็เข้าหน้าไม่ติดโผล่เข้าไปทีไรก็โดนกระทู้ด่วนปวดศีรษะเป็นกำลัง คืออะไรอันนี้ผมไม่เข้าใจจริงๆนะใครที่พอเข้าใจนะครับคำว่ากระทู้ด่วนเนี่ยแปลว่าอะไรช่วยอธิบายทีเนาะ อธิบายชาติทุกข์ไปเสียอย่างนี้ดูยิ่งเหลิงไปไกลหนักเข้าชาติทุกข์ก็จะไปตกอยู่กับหมอตำแยหมดเท่านั้นถ้าให้ทุกข์ไปอยู่ที่คนอื่นก็เป็นอันผิดหลักเพราะตามหลักพระพุทธพจน์เกิดแก่ตายทั้ง3อย่างอยู่ในคนคนเดียวนั่นเองและมีทุกข์แม้พวกที่ไม่เคยอุ้มท้องเลยเช่นพวกผู้ชายก็ต้องทุกข์ด้วยจึงจะถึงหมายความว่าจึงจะครอบคลุมนะคำว่าเกิดเป็นทุกข์เนี่ยจะไปบอกว่ามันเกิดเป็นทุกข์เพราะว่าแม่อุ้มท้องเพราะว่าคนอื่นต้องเดือดร้อนจากการเกิดของเราเนี่ยอันนี้มันไกลไปนะมันต้องบ่งทุกข์เนี่ยว่าตัวเราเนี่ยเกิดมาแล้วมันทุกข์ยังไงนะครับนะถึงจะครอบคลุมนะถึงจะเป็นอมตะธรรมเนาะ ในการอธิบายชาติทุกข์ผมเองก็เคยลำบากใจมามากแล้วแม้กระทั่งเดี๋ยวนี้ค้นก็ไม่เจอคิดก็ไม่ออกแต่เดี๋ยวนี้คิดเห็นเหตุผลอยู่อย่างหนึ่งและก็มั่นใจด้วยว่าถูกถึงจะไม่ถูกทั้งหมดก็คงถูกบ้างส่วนหนึ่งความจริงก็ไม่ใช่ตรัสรู้เอาเองหากแต่รวบรวมขึ้นจากตำรับตำราเท่านั้นเอง คือความเกิดที่พระว่าทุกข์นั้นเพราะว่ามันลำบากมันเกิดยากเกิดเย็นกว่าจะเกิดมาได้ก็เรียกว่าลำบากเกือบตายที่เราจะเกิดมาจนได้ยืนพูดนั่งฟังกันอยู่เดี๋ยวนี้ก็เดนตายมาด้วยกันแล้วทั้งนั้นวันเกิดของเรานี้ถ้าจะพูดกันอีกทีหนึ่งก็คือวันรอดตายของเรานั่นเอง วันเกิดคือวันรอดตายโอ้ และที่เราชอบทำบุญฉลองวันเกิดว่ากันที่แท้ก็คือวันรอดตายฝ่ายผู้ไปอวยพรวันเกิดก็คือไปแสดงความยินดีที่ผู้นั้นรอดตายได้อย่างหวุดหวิดที่สุดอีกนั่นแหละ ถ้าพูดถึงการเผชิญภัยคนเราต้องมีท่าอยู่สองท่าคือท่าสู้กับท่าหนีอย่างน้อยที่สุดก็ต้องรักษาไว้ให้ได้ท่าหนึ่งจึงจะเรียกได้ว่าเป็นคนมีท่าถ้าหมดทั้งท่าสู้หมดทั้งท่าหนีคือสู้ก็ไม่ไหวหนีก็ไม่รอดเขาเรียกว่าคนหมดท่าถ้าแพ้แล้วก็ต้องเรียกว่าแพ้อย่างไม่เป็นท่าทีนี้คนจะมีท่าก็ต้องเป็นคนที่มีกำลังอยู่ในตัวอย่างใดอย่างหนึ่งคือกำลังกายกำลังทรัพย์กำลังความคิดกำลังพวกพ้องคนโตๆอย่างเราเมื่อประสบภัยมันก็ยังมีท่าบ้างจริงไหม เพราะเรามีกำลังกายพอที่จะต่อสู้หรือวิ่งหนีหรือดิ้นรนให้พ้นภัยอย่างน้อยที่สุดก็สู้ด้วยมวยครูคือพนมมือไหว้ให้รอดตัวไปสักทีอ๋อมวยครูนะพนมมือไหว้ให้รอดตัวไปสักทีนะสิ้นกำลังกายก็ยังมีกำลังทรัพย์พอจะจับจ่ายบุกเบิกลู่ทางแม้ความคิดอ่านก็พอมีบ้างและพวกพ้องเพื่อนฝูงก็พอจะไหว้วานกันได้เพื่อนประจำตัวไม่มีก็ยังมีเพื่อนร่วมโลกถึงที่คับขันเพียงร้องตะโกนขึ้นก็อาจมีใครๆวิ่งมาช่วยเหลือรวมความว่ายังมีท่าสู้ท่าหนีแต่การประสบภัยของเราในวันที่เราเกิดนั้นมันยิ่งใหญ่จริงๆหวาดเสียวจริงๆไม่เคยมีการเผชิญภัยครั้งใดอีกแล้วในชั่วชีวิตนี้ที่จะร้ายแรงเท่าครั้งนั้นคิดดูว่าเรามีกำลังทั้งสี่เพียงใดกำลังกายเราก็ไม่มีเพียงคลอดออกมาคว่ำหน้าหายใจไม่ออกแล้วจะพลิกตัวกลับโดยลำพังก็ไม่ไหวแล้วยุงกัดตัวเดียวก็ไม่มีแรงจะตบมดไต่ตัวเดียวก็ไม่มีแรงจะสู้กำลังทางกายของคนเกิดใหม่เป็นอันเลิกพูดกันทีเดียวกำลังทรัพย์ก็เสร็จอีกเงินหนัดเดียวที่เป็นของตัวก็ยังไม่มีเรามาตัวเปล่าด้วยกันทั้งนั้นแม้แต่เงินค่าหมอตำแยก็ของคนอื่นเขาออกให้เรื่องกำลังทรัพย์นี่ก็ผ่านไปได้กำลังความคิดยิ่งแล้วเลยในขณะที่เราเกิดนั้นอย่าลืมว่าเราเป็นคนโง่ที่สุดคนหนึ่งในโลกความรู้ความฉลาดเพิ่งมาหาได้ทีหลังนี่เองกำลังพวกพ้องก็อีกแหละเราเป็นคนใหม่ต่อโลกยังไม่เคยทำความดีต่อใครแม้แต่นิดเดียวที่จะชักจูงใจคนอื่นให้มาเป็นเพื่อนหรือพวกพ้องตัวเราเองยังไม่รู้เสียด้วยซ้ำว่าคำเดียวเราก็พูดกับเขายังไม่เป็นอย่าว่าแต่จะรู้จักคุ้นเคยกับคนอื่นเลยแม้แต่ผู้ที่เรามาอาศัยท้องท่านเกิดคือมารดาบังเกิดเกล้าของเราเองเราก็ไม่รู้จักท่านชื่ออะไรหน้าตาเป็นอย่างไรและนิสัยใจคอเป็นอย่างไรพูดกันง่ายๆว่าในวันที่เราเกิดนั้นเราตกอยู่ในลักษณะหัวเดียวกระเทียมลีบอย่างแท้จริงการเกิดเราต้องเสี่ยงภัยทุกประตูพลาดพลั้งนิดเดียวก็ตายแล้วอย่างนี้จะว่าเกิดไม่ทุกข์ได้อย่างไรการเกิดนั่นแหละคือการทำงานที่เป็นทุกข์และลำบากที่สุดในชีวิตเพราะตัวเองอยู่ในฐานะเป็นคนไม่มีท่าความเป็นความตายฝากไว้กับคนอื่นทั้งสิ้นและคนเหล่านั้นก็ไม่รู้จักมักคุ้นกันเลย ถ้าจะว่าข้างยากการเกิดก็ยากกว่าการตายมากคิดดูเอาเองก็ได้ต้องมีโน่นมีนี่ตั้งร้อยตั้งพันอย่างแต่การตายไม่เห็นต้องทำอะไรสักอย่างปล่อยไปเฉยๆมันก็ตายของมันเองตกลงว่าการเกิดนั้นทั้งทุกข์ทั้งยากทุกข์จนจำไม่ได้ว่ามันทุกข์แค่ไหนถ้ารู้ล่วงหน้าว่าจะทุกข์ทรมานมากอย่างนี้คงไม่มีใครอยากจะเกิดสมมุติว่ามีการประกาศรับสมัครเอาคนไปเกิดในโลกใดโลกหนึ่งซึ่งตัวเราเองก็ไม่รู้ว่าจะไปโลกไหนและที่ที่จะไปนั้นก็ไม่มีใครรู้จักเลยไปอย่างหัวเดียวกระเทียมลีบอย่างตอนมาเกิดนั่นแหละตีเสียว่าเขาจะต้องเอาตัวออกเดินทางอีก3วันข้างหน้าอย่างนี้ท่านผู้ฟังจะสมัครไปไหมเชื่อว่าคงไม่มีใครสมัครแน่ผมคนนึงละที่จะไม่ขอไปด้วยนี่พูดให้ฟังว่าความเกิดความแก่ความตายเป็นทุกข์ทั้งนั้นแต่ถ้าจะว่าข้างทุกข์มากและหวาดเสียวร้ายแรงกันแล้วการเกิดทุกข์มากกว่าการแก่การตายข้าพเจ้าอยากจะพูดเท่านี้เองแต่เลยพาท่านผู้อ่านเตลิดไปเสียไกลขอโทษด้วยพูดมากไปประเดี๋ยวท่านผู้อ่านจะเข้าใจว่าคนพูดไม่สนับสนุนการเพิ่มพลเมืองไม่ใช่อย่างนั้น ที่จริงพูดอย่างนี้แหละเป็นการสนับสนุนที่ดีเป็นการสะกิดคนที่เป็นพ่อคนแม่คนหรือที่เตรียมจะเป็นต่อไปก็ตามจะได้ไม่ประมาทไม่ดูเบาและเมตตาช่วยคนที่สิ้นท่าแล้วให้ปลอดภัยได้บุญแรงและคนที่เกิดมาแล้วอย่างพวกเราก็จะได้สำนึกและจำไว้จนตายว่าตัวเรานี้เกิดมายากเกือบตายชีวิตนี้ได้มายากนักเดชะบุญว่าคนอื่นเขามีใจเมตตาช่วยไว้ดอกไม่เช่นนั้นฝังดินไปนานแล้วรู้อย่างนี้แล้วจะได้ใช้ชีวิตให้เป็นประโยชน์คุ้มกับที่ได้มายากทั้งจะได้รู้คุณพ่อแม่พี่น้องที่ช่วยให้เรารอดตายมาได้ตั้งแต่ครั้งกันนั้นคนเราที่ริทำอะไรยุ่งๆใช้ชีวิตอย่างป่นปี้เหมือนเศษกระดาษหนังสือพิมพ์ที่หาได้ง่ายๆและแสดงตัวเป็นคนถ่อยเลวทรามเหยียบย่ำทำลายพ่อแม่ประพฤติดูหมิ่นญาติของตนเหล่านี้เป็นสันดานของคนลืมเกิดทั้งนั้น คนลืมเกิดย่อมเป็นคนทรยศต่อพ่อแม่พี่น้องเช่นเดียวกับคนลืมตายเป็นคนทรยศต่อตัวเองเรื่องเกิดพอกันทีโอ้โห มาคมมาเจ็บเอาตอนหลังนี่แหละนะแทงจึกเลยนะครับเนาะนะไม่สรุปนะอันนี้นะไปตกผลึกกันเอาเองแล้วกันนะครับนะก็หวังว่าคงจะเข้าใจลึกซึ้งนะครับว่าการเกิดนะมันทุกข์ยังไงนะแล้วเราเกิดมาเนี่ยมันมีค่าแค่ไหนนะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็อาจารย์ท่านก็บ่งชี้นะว่า อย่าลืมแล้วกันนะว่าตอนเกิดมันเป็นยังไงใครลืมเกิดก็คือ เนรคุณนะครับเนระนิระก็แปลว่าไม่มีนะคุณก็คือ ไม่มีประโยชน์เป็นคนไร้ประโยชน์เป็นคนที่ไม่รู้จักคุณประโยชน์ทั้งของตนเองและของทั้งของตนเองและของผู้อื่นนะครับดีมากเลยนะเรื่องนี้บทนี้นะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันบทหน้านะครับในเรื่องของแก่นะเรื่องแก่นะครับก็มีอยู่หลายสิ่งที่ มีหลายบทเลยนะครับประมาณ 3-4 บทนะสำหรับวันนี้หวังว่าจะชอบนะครับแล้วพบกัน EP หน้าครับ